สวัสดีครับผมกิมมอก็วันนี้จะมาเล่นบาสนะ อยู่กับเพื่อน เพื่อนเดือนน้องๆหลายๆทุกคน ไป let's go นี่เลยก็โอมนะครับโอมอยู่
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยอู้ไม่ชอบ
ยัง
ยัง
เอาโอมโอมโอม
ยัง
ไอ้โลโลมาถึงแปลกเลยเว้ย
22นะ
มาพี่จัดเลย
อะไรอะไรอะไร วันนี้ก็เหนื่อยแล้วที่บาส ดูเพื่อนเราเล่นนะ ทีมเราพักก่อน ทีมเราก็มีพี่อิเล็ก กับน้องคนนั้นอยู่กับทีมเรา
ระวังโดนลิขสิทธิ์นะมึง
ฮะลิขสิทธิ์อะไรเหรอ
ชื่อไอ้
ฮะ มาถึงตาเราแล้วพี่